รักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้แม่คลอดได้คล่องๆนะลูกนะ เลิกงามยามออก เห็นว่าแม่เริ่มมีลมเป็น แต่หมอตำแยไม่มัวรอช้า เตรียมหยุกเตรียมยากันยกใหญ่ทำน้ำมนต์ศาสตร์ซัดยโตหังพกินีอริยายะจะได้คลอดเจ้าหน้ากันออกมาง่ายๆ ครั้นว่าได้เวลา มา ลมบนเบิกเมฆบางสว่างสวายจันทร์กระจ่างกลาง ดาวอภัยเทพไทยดลรวยช่วยป้องกันบรรดาลมลงดังฉุดช้างออกจากป่าพนาวัน เจ้ากุมารก็จึงได้คลอดออกเป็น ชายอ้าว เห็นเป็นเลิกงามยามดีเวลาจะคลอดก็คลอดมาง่ายๆเกิดเมื่อเป็นชายงามโสภาปู่ย่าตายายก็แสนยินดีมารับพิธีขวัญ ด้วยความรักด้วยความเมตตาได้แดงได้ขาวมาผูกสันข้อมือ ยกพระนาคไปใส่กระด้งล่อนล่อน3 หน3 วันเป็นลูกผี4 วันเป็นลูกคนลูกของใครก็ให้มารับเอาไป ปานต้องวิ่งผ่านหน้าดำและเข้าโรงจำนำจนชำนาญละว่าลูกจะเสร็จ สำเร็จการเรียนเงินทองเรียนเรียนจนหมดกระเป๋าและขายไร่ขายนาส่งมาให้เรา บางคนขายข้าวขายวัวขายควาย เป็นอันธพาลละเกะกะระลานเป็นดาวร้ายละธรรมมุตละจริตละธรรมผิดกฎหมายละนักเลงหัวไม้ติดของมึนเมาละพอได้ดี เป็นคนเก่งหลายว่าเป็นนักเลงอยู่ตามป่าเราละบอทอ ละที่พอทอก็เมา พอตอละวละที่พอทอก็เมาละการเรียนนั้นเราไม่ได้ อะไรต้องหลอกเอาเงินเพราะว่าจะยังไม่เห็นใจ จริงอาดิชาบางคน ปีไม่เคยเลี้ยวดู ไปลงอีกลูกไม่เคยเห็นหน้าลงแม่เมียใหม่ละไม่ไปไม่มาช่างหน้าเวทนาละสงสารนางในพ่อแม่คอยหาตั้งตาแลมองมองหาเนื้อทองลูกรักของแม่
ว่าทองเอ่ยทอง ยังไม่มอง ไม่เต็ม
มาลืมอกพ่อ และอกแม่ ไปลงติดกันแต่อกผัว และอกเมีย และ เป็นส่วนหนึ่งใน VCD ชุดใหม่นะโยมนะ ทัชชัยเอ๋ย ดวงใจของแม่ นับตั้งแต่ ที่เจ้ารอดออกจากครรภ์ของแม่ เจ้ารู้ไหมลูก วันแรก ที่แม่ได้มองเห็นหน้าลูกชาย แม่ดีใจจนแม่แทบจะกลั้นน้ำตาไม่หยุด แม่ตั้งความหวังกับลูกไว้ตลอด ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งวันใด หากแม่ไม่ตายจากลูกเสียก่อน หากบุญแม่ถึง แม่คงจะได้บวชลูกชายทัชชัยของแม่ ฝ่ายข้างพ่อ ก็ดีใจไม่น้อย พอพ่อรู้ว่าลูกเป็นชาย รักจับดวงใจเฝ้าจ้องมองจัง ผิวพรรณเหมือนพ่อ รูประออกคล้ายๆแม่ พ่อกับแม่ก็ได้แต่จ้องมองตาตั้งขมขื่นติดคอแม่ท้อที่ไหน จะขมจะคืนแม่กล้ำกลืนไม่กล้า น้ำเกลือที่เขาบอกว่าเค็มร้าย แม่ก็ยังต้องกิน เพื่อให้มันสมานแผล ที่อยู่ภายใน ทัชชัยนอนเถอะนะลูกนะ หลับบนเรือนตักของแม่ นอนให้นานนะลูกนะ จำไว้นะลูก จะไปหนุนตักใครไหนอื่น มันก็คงไม่ชื่นใจเท่ากับเรือนตักของแม่ น้อง ลูกจ๋า หลับตาฟังแม่เสียงแม่ คำพูด หัวลอย นอนเถิดลูกนะ อย่าแม่มีชีวิตอยู่ อยากนอนก็รีบนอนเถอะลูก ถ้าเกิดวันหนึ่งได้หาจนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด วันนั้น ร้องไห้ จนชีวิตจะหาไม่ก็หาไม่เจออีกแล้วแม่คนนี้ เ
มือแม่ ไกว ปี อย่าแช่เชื่อ เข้า มา สู่กาย อย่าคลายเคลื่อน เข้ามาเยือนเข้ารูปเข้ากาย
เรือนตักหลังเก่า ที่ลูกได้เคยรับไออุ่นจากแม่ ไม่มีใครหรอกลูก ที่จะให้ไออุ่นความรักได้ดีเท่ากับแม่คนนี้ นอนเถอะนะลูกนะ
ขอ เท วา สถิตว่าฟ้า เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดนา ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมลูกเลย เอาละลูก ลุกขึ้นมาได้แล้วลูก นั่งพับเพียบ หันหน้าไปหาคุณแม่ แม่มอบความรักให้กับลูกอย่างเต็มร้อย จำไว้นะลูก แม่รักลูก ตั้งแต่เมื่อแม่รู้ ว่าทัชชัย มาปฏิสนธิในครรภ์ของแม่ วันนั้น สายใยรัก ระหว่างแม่กับลูก ก็เริ่มบังเกิดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จวบจนถึงบัดนี้ ถามว่าคุณแม่นกน้อย ยังรักลูก ทัชชัยคนนี้เหมือนเดิมไหมแม่ รักไหมจ๊ะ รัก ทัชชัยเอ๋ย เขาอาจจะบอกว่าเขารักเจ้า แฟน เขาอาจจะบอกว่าเขารักเธอมากที่สุดในโลก แต่จำคำของพระอาจารย์ไว้ให้ดีนะลูก ไม่มีใครที่รักเราจริง เท่ากับพ่อธนิต เท่ากับแม่นกน้อย คนนี้ จำไว้นะลูกนะ พ่อกับแม่ ทนุถนอม น้ำใจลูกชายมาตลอด ลูกผู้ชาย กล้าทำกล้ารัก ทัชชัยเอ๋ย ตั้งแต่เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ เจ้าเคยทำให้แม่ผิดหวังไหมลูก ทัชชัยเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ เคยทำให้คุณแม่ร้องไห้ไหมลูก ทัชชัยเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ เจ้าเคยโกหกแม่ไหมลูก ทัชชัยเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ เจ้าเคยเถียงแม่ไหมลูก เจ้าเคยดุแม่คนนี้ไหมลูก แม่ ที่ลูกพูดมานี่เป็นความจริงใช่ไหม แม่เกลียดลูกชายคนนี้ไหม โกรธลูกไหม ไม่โกรธ ได้ยินไหมลูก สำหรับแม่คนนี้ แม่ให้อภัยลูกเสมอมา ไม่เกลียดยามที่ลูกทำผิด ปกป้องความผิดของลูกทุกวันทุกเวลา ทัชชัยเอ๋ย คำว่าขอโทษมันพูดยากไหมลูก ถ้ามันพูดไม่ยาก ไหนแล้วลูก ลองบอกแม่สักคำสิ ว่าแม่ครับผมขอโทษครับ
คำว่ารักแม่มันพูดยากไหมลูก ถ้ามันพูดไม่ยาก เงยหน้าขึ้นมาสิลูก มองดวงตาแม่นะลูกนะ บอกแม่สักคำสิลูก ว่าแม่ครับ ผมรักแม่ครับ พูดสิลูก กอดเอวแม่แน่นๆนะลูกนะ กอดนานๆนะลูก กอดจนกว่าที่พระจะบอก ให้เลิกกอดแม่ กอดให้แน่นๆให้แม่กอดสักวันนะลูกนะ ชีวิตของแม่ แม่ก็มีเพียงลูกคนเดียว ที่คอยเป็นมิ่งเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ถ้าวันหนึ่งแม่จากลูกไป แม่ก็จะจากลูกไปด้วยอาการสงบไม่เป็นห่วงเป็นใย กอดนานๆนะลูกนะ กอดแน่นๆนะลูก จะกอดแม่ได้ก็แค่วันนี้นะลูกนะ เอากอดลูกกอดกอด กอดเถอะลูก กอดนานๆนะลูกนะไม่ต้องอายหรอกลูกตอนเป็นเด็กยังเคยกอดแม่เลยนะลูกนะ กอดแน่นๆลูกกอดนานๆถ้ามันกอดแล้วอายก็เอาศีรษะซบบนตักของแม่นะลูกนะ ซบบนตักแม่กอดแม่นานๆกอดแม่แน่นๆฟังกลอนนี้นะลูกนะอ่ะซบลงไปลูกซบลงไป จะมีเวลาได้อยู่ใกล้แม่ก็เพียงวันนี้นะลูกนะ
ยอดหญิงสตรี นั้นมี เพียงแม่ รักลูกตั้งแต่ ในครา นั้นเป็นต้น มา น้ำนมซึมซา อาบตัวทั่วทั้งกาย แผ่นดิน แผ่นฟ้า หรือมาเทียบเท่าบุญคุณ เมื่อลูกยังเยาว์แม่ เอาใจใส่
ร้องอ่อนเท่าไร แม่ปลอบใจไม่เคยทารุณ ไม่เคยอาฆาตลูกพา ทลามทำบุญ มีแม่ เกื้อหนุน พระคุณเหนือธรณี เมื่อลูกโต ก็โพ จะอ้อมอกมา ลงมี รักเพื่อนยิ่งกว่า ลืมมาดา มานาบัดสี แม่ เลยต้องสาวลูกเรานี่สามสิ่งนี้ ลูกเร็วอย่างนี้ ยังมีแม่ กรุณา เมื่อลูกจนเงินเพื่อนเมินไม่แล ย้อนมาหาแม่ แม่ยังช่วยเช็ดน้ำตา แม่เอา อก ปองอกด้วยกรุณาแม่เอ๋ยแม่ จ๋า เมตตา ลูกจนวัน ตาย
เอาละลูก คุณพ่ออยู่ไหนเอ่ยพ่ออยู่ไหมจ๊ะ พ่อ พ่อ พ่อไไหนจ๊ะ อยู่ปะ คุณพ่อขอเชิญบนศาลาหน่อยเนาะพ่อเนาะ ญาติพี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้ประนมมือขึ้นนะ อ้างว่าดังๆตามพระลูกกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใด ที่ลูก เคยสบประมาท พลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้พ่อ ขอให้แม่ อโหสิกรรม ให้กับลูกด้วยเถิด ก้มลงไปกราบบนตักแม่3 ครั้งแม่พูดให้ลูกได้ยินนะอโหสิกรรมนะลูก ดีแล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ไปนั่งพับเพียบต่อหน้าพ่อสักวันสิลูก ประนมมือนะลูกนะ ทัชชัยเอ๋ย พ่อ บางครั้ง ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูก พ่อ ก็เป็นเสาหลักเสาเรือน ที่จะต้องทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว ทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ให้ลูกมีความสุขสบายอยู่ที่บ้าน จะทุกข์เพียงไรจะยากแค่ไหนพ่อคนนี้ก็ยอม พ่อ รักลูกไหมพ่อ รักไหมพ่อ รัก รักมากไหมพ่อ นิดเดียวเหรอ แกล้งไปงั้นนะลูก อย่าไปเชื่อ พ่อเนี่ยเป็นเพศที่ แข็งแรง จิตใจของพ่อไม่ได้แข็งแรงเหมือนภายนอกนะลูกนะ ภายนอกพ่ออาจจะบอกว่ารักลูกนิดนึงแต่ในใจของพ่อนั้นรักลูกมากที่สุด ท่านชายดีใจไหมลูกที่ได้บวชให้พ่อวันนี้ ดีใจ ถ้าจะให้บอกรักพ่อสักวันหนึ่งจะทำได้ไหมลูก บอกพ่อสิลูกว่าพ่อครับผมรักพ่อครับ กอดเอวพ่อแน่นๆสิลูกให้พ่อได้กอดสักวันหนึ่ง อ่ะไม่ต้อง